นะครับกำลังขับรถมาแล้วนะครับ ใกล้จะถึงร้านแล้วนะครับ ต้องรีบเตรียมสินค้ากันแล้วนะครับ มาดูนะครับว่าของนะครับที่เพื่อนๆส่วนมากเนี่ยก็คือของมาแบบนี้นะครับ ของมานะครับไม่ทันได้แกะนะครับ ก็ลูกค้าก็จะมาซื้อเสียแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่าสินค้าในนี้คืออะไรนะครับ เพื่อนๆจะมาซื้อหนึ่งแหนบนะครับ คืออะไรนะครับ ใช่ชิ้นนี้หรือเปล่านะครับ ใช่ชิ้นนี้หรือเปล่านะครับ มาดูกันเลยนะครับ นี่ครับอ่าใช่ชิ้นนี้จริง ๆด้วยนะครับ อ่าสำหรับชิ้นนี้นะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ มีเพื่อนๆจะมาซื้อแล้วหนึ่งแหนบก็จะว่างอีกหนึ่งแหนบนะครับ นี่ก็คือแบงค์บาทโบราณนะครับ แบงค์หนึ่งบาทโบราณนะแหนบละนะครับ มา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับอ่าแล้วก็แหนบละนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เพื่อนๆกำลังจะมาซื้อแล้วนะครับ นี่ครับ ซื้อหนึ่งก็จะเหลืออีกหนึ่งนะครับ ซื้อหนึ่งก็จะเหลืออีกหนึ่งนะครับ อยู่ที่เพื่อนๆนะครับ สนใจก็ใต้คอมเมนต์มาเลยนะครับร้อยใบเรียงเลขนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทก็จะตกใบละนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ อยู่ที่เพื่อนๆจะชอบแนวไหน ชอบแนวสนิม ชอบแนวไม่สนิมนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับด่วนได้ด่วนนะครับ เร็วได้เร็วนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับ ว่างอีกหนึ่งแหนบนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับ